สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านบ่อผุด ชั้นเรียนอนุบาลหนึ่ง อนุบาลครูปลาค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ เด็กๆต้องป้องกันตัวเอง โดยการสวมแมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ ในช่วงนี้เด็กๆต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่ที่บ้าน ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยเทคโนโลยีการสื่อสาร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยเทคโนโลยีการสื่อสาร คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไว้ส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไว้ส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
เด็กฟังเพลงกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของการสื่อสารกันค่ะ การสื่อสารคือการส่งข้อความหรือข้อมูลไปยังบุคคล หรือสถานที่ที่ต้องการจะให้ทราบเรื่องราวหรือว่าข่าวสารต่างๆค่ะ มาดูประเภทของการสื่อสารกันค่ะ จดหมาย จดหมายคือข้อความที่เขียนขึ้นเพื่อส่งสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่ง ในจดหมายจะประกอบไปด้วย ข้อความในจดหมาย ซองจดหมาย แล้วก็สแตมป์ ให้บริการโดยไปรษณีย์ค่ะโทรศัพท์ใช้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันทางไกล โดยใช้คลื่นความถี่ โทรศัพท์มีทั้งโทรศัพท์ที่มีสายและไม่มีสาย ถ้าโทรศัพท์ที่มีสายเราจะเรียกว่าโทรศัพท์บ้าน เคลื่อนที่ไม่ได้ ถ้าโทรศัพท์ที่ไม่มีสายเราจะเรียกว่าโทรศัพท์ที่เคลื่อนที่ได้หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ โทรทัศน์ให้ภาพให้เสียงที่ชัดเจนด้วยการฟังและการดู คอมพิวเตอร์ใช้ในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ หรือการติดต่อผ่านออนไลน์ หนังสือพิมพ์ใช้ในการอ่านเพื่อรับรู้และติดตามข่าวสารต่างๆ เพื่อให้ทันข่าวทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน วิทยุจะใช้สื่อสารโดยการฟังเสียง นอกจากจะมีเครื่องมือสื่อสารแล้ว เรายังมีช่องทางสื่อสารช่องทางอื่นผ่านแอปพลิเคชัน อย่างเช่น Facebook YouTube TikTok แอปพลิเคชัน ไลน์ Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะ มาดูมารยาทในการสื่อสารกันค่ะ พูดจาสุภาพ อ่อนหวาน ลงท้ายประโยคด้วยคำว่าครับ ค่ะ อย่างเช่น เมื่อเราเจอกัน เราก็ต้องทักทายกันด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของ เราก็ควรพูดว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ หรือเมื่อเราทำผิดโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เราก็ควรพูดว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ไม่แย่งกันพูด เมื่อมีผู้พูด เราก็ต้องเป็นผู้ฟัง เมื่อต้องการที่จะพูดหรือต้องการที่จะถาม เราก็ควรจะยกมือซักถาม ไม่ควรพูดแทรกขึ้นในระหว่างที่คนอื่นกำลังพูดอยู่ ไม่พูดจาหยาบคาย ใช้น้ำเสียงนุ่มนวล สุภาพ เรียบร้อย มาดูกิจกรรมท้ายบทกันค่ะ อะไรเอ่ยที่สามารถใช้รับชมพร้อมกับฟังเสียงได้ หนึ่ง หนังสือพิมพ์ สอง โทรทัศน์ เอ๊ะ อะไรนะ ที่สามารถรับชมพร้อมกับฟังเสียงได้ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ เฉลยค่ะ หมายเลขสอง โทรทัศน์นั่นเอง ที่สามารถรับชมและก็ฟังเสียงได้ค่ะ
ค่ะ ก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีในการสื่อสาร แล้วเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารในครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆถ่ายรูป เครื่องมือสื่อสาร หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอในระหว่างที่เด็กๆกำลังสื่อสารกับบุคคลอื่น ส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ